รู้หรือไม่ว่าสงครามกุหลาบไม่ได้โรแมนติกเหมือนชื่อ สงครามกุหลาบไม่ได้โรแมนติกเหมือนชื่อที่ฟังดูสวยงามเลยแม้แต่น้อยครับ แต่เป็นสงครามกลางเมืองที่ดุเดือดและนองเลือดเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์อังกฤษครับ สงครามกุหลาบเป็นการต่อสู้ระหว่างสองราชวงศ์ผู้ทรงอิทธิพลของอังกฤษในช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 ประมาณคริสตศักราช 1455 ถึง 1485 นั่นก็คือราชวงศ์แลงคาสเตอร์ มีสัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบสีแดง ราชวงศ์ยอร์กมีสัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบสีขาว ชื่อสงครามกุหลาบนี้มาจากสัญลักษณ์ดอกกุหลาบที่ทั้งสองราชวงศ์ใช้ โดยเป็นการปะทะกันอย่างต่อเนื่องเป็นช่วงๆ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี สาเหตุที่มันไม่ได้โรแมนติก นั่นก็เพราะว่าสงครามนี้เต็มไปด้วยความโหดร้าย การทรยศหักหลัง การแย่งชิงอำนาจ การลอบสังหาร และการสังหารหมู่ผู้คนจำนวนมาก มันไม่ใช่เรื่องราวความรักหวานซึ้ง หรือการต่อสู้เพื่อเกียรติยศที่งดงามเลยครับ สงครามกุหลาบจบลงเมื่อพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 จากราชวงศ์แลงคาสเตอร์ ขึ้นครองราชย์หลังจากได้รับชัยชนะในยุทธการบอสเวิร์สฟิลด์และได้อภิเษกสมรสกับอลิซาเบธแห่งยอร์กเพื่อรวมสองราชวงศ์เข้าด้วยกัน และสถาปนาราชวงศ์ทิวดอร์ขึ้น ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นกุหลาบทิวดอร์ที่ประกอบด้วยกุหลาบแดงซ้อนกุหลาบขาว เป็นการสิ้นสุดความขัดแย้งอันยาวนานนี้ ดังนั้นแม้จะมีชื่อที่ไพเราะ แต่สงครามกุหลาบเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงด้านมืดการแย่งชิงอำนาจ และผลกระทบอันร้ายแรงจากความขัดแย้งภายในครับ